นะคะเดี๋ยวที่ขวัญจะมีแต่งหน้าอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ขวัญก็จะใช้อันนี้ขวัญซื้อมาจากที่นี่ ชอบมากแต่ว่า นี่สีสวยไหม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีลิปวันนี้นะคะ เบาๆก็จะเป็นสีชานา แต่ว่าขวัญจะผสมด้วยกับอันนี้คิโก้ อันนี้ก็จะเป็นขวัญซื้อมาจากที่นี่ค่ะ จะเป็น Eye shadow กลับด้านอันนี้แปรงก็จะเป็นของที่นี่ฟึบ แล้วเดี๋ยวก็จะแต่งหน้าไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอทาครีมบำรุงก่อนค่ะ เสร็จแล้วขวัญก็ใช้แป้ง ไม่ได้ลองรองพื้นนะคะ แป้งของขวัญอันเดิม แต่ว่าอันเก่าจะหมดแล้ว ก็เลยใช้อันใหม่ละกัน แต่ที่ขายจริงๆ คือไม่ใช่ตลับแบบนี้นะคะ สวยกว่านี้ค่ะ อันนี้ tester ทาปากก่อนดีกว่า นี่เราก็ทาอันนี้เป็นเบสนะคะวันนี้ ชานา วาดเลยลงมานะ แค่นี้เบาๆแล้วก็เดี๋ยวเฉดแล้วก็ Highlight ถ้าหาแปรงอย่างเงี้ยจะง่ายมากเลยนะคะ เวลาแต่งหน้าแล้วเราก็ดูด อย่างนี้เอาแล้วเราก็ปาด แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วส่วนแก้มเราก็ทาข้างบน เพราะว่ามันจะได้ดูแบบ เรามีโหนกแก้มที่สูงอย่างเงี้ย แล้วหน้าเราจะดูผอมดูแบบเป็นมิติดูโกขึ้น แล้วก็เฉดใต้คาง แล้วก็ขอบหน้า แล้วก็เติมจมูก อันนี้นะคะขวัญว่าทุกคนต้องมีค่ะ อ๋อ อันนี้ที่ซื้อมาเพิ่ม อันนี้หอมมากแล้วคนไหนที่ชอบกลิ่นวานิลานะคะ เลิศ เนี่ยมันหอม แต่ใกล้ๆก็คงไม่ได้กลิ่นอะเนาะ <laughs> แล้วก็สีตานะคะ วันนี้มันจะเป็นแบบ natural look ก็จะแบบเบาๆหน่อย นี้ขวัญก็จะใช้ สีชมพูอ่อน เนี่ย นะคะ แล้วก็ทามาถึงตรงนี้ด้วย อันนี้นะ เห็นไหม ใช้สี อันนี้ นะคะ แล้วก็ ใช้สีเดียวกันทาตรงขอบข้างบน เสร็จแล้วเราก็เอาสีชมพูสีทองทองแบบนี้ค่ะ ใส่ไปตรงกลาง แค่นี้ แล้วก็เอานี้ทาล่างลงมา จริงๆแต่งตาแค่นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบอินไลเนอร์ใต้ตาข้างในก็ทาไปก็ได้นะ แล้วก็ทาปาก แค่นี้ก็ได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ขวัญไม่ทาอินไลเนอร์เนาะ นี่ขวัญใช้เบอร์2เข้มขึ้นมาหน่อยเพราะว่าปากเราอ่อนเนาะ ดินสอเขียนคิ้วอันนี้คือ waterproof นะคะ แล้วก็ organic ด้วยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาสีขาวเนาะ ใต้คิ้ว แล้วก็ Mascara ของขวัญใกล้จะหมดแล้ววันนี้ก็ไปซื้อมาใหม่ของที่เนี่ยค่ะ แต่ว่าเมืองไทยก็มีเนาะ ไม่รู้อะเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้าเลยไม่ได้ช้อปปิ้งเลย ความเรียงเส้นดีอะ เสร็จแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาติดขนตา ขวัญชอบทาแบบ ทาหนึ่งข้างแล้วก็ทาอีกข้างหนึ่งใช่ไหมคะทาทั้งสองข้าง แล้วเรามาติดสลับข้างกันก่อนขวัญว่ามันความแห้งพอดีอะ ไม่ต้องเสียเวลารอ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาชีวิต จะปัดทับอีกทีนึงดีกว่า มันไม่ค่อยดำ นี่แล้วก็มาอันนี้ชอบมาก สีชมพูที่เมื่อกี้ขวัญบอก ของยี่ห้อนี้ แล้วก็ปัดสีชมพูที่แก้มนิดนึงแก้มอมชมพูหน่อยๆ ใช้อันนี้นะคะ เสร็จแล้ว ก็ตามด้วยอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกลอสของกิโก้เขานะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะเราก็ถึงแล้วค่ะ เราอยู่ที่มารีดาวนะคะ สวยมากเลย เคลลี่ หน้าที่ใหม่ค่ะ นี่เราถึงที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ Steve smile <laughs> ค่ะ ไปข้างในกัน